สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เราเดินทางรอบโลกเดี๋ยวพี่เนาะ
อุ้ยทุกข์มากทั้งสภาพภูมิอากาศ
<laughs> ใช่อ้าวอ้าว
นะคะ คือมีทั้งแล้งจัดในต่างประเทศแล้งจัด
ฮะ
ที่กรุงโซลวันก่อนนะคะน้ำท่วมหนักแล้วก็
ครับ
รถลอยอ่ะปกติเดี๋ยวนี้ภาพน้ำท่วมแล้วรถจมใต้น้ำเนี่ยเป็นภาพที่เห็นในหลายประเทศ
อ่า ครับ
แล้วก็น้ำก็ไหลลงรถใต้ดินอะไรพวกนี้ออกมานะคะ
อ๋ออ๋อเรานำเทรนด์นะพี่เนาะประเทศกรุงเทพนำเทรนด์รถลอยนี่ลอยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ ใช่ตอนนี้เราเห็นในจีนในยุโรปตอนนี้มาในกรุงโซลแล้วนะคะ
เออ โอ้ครับครับ
ที่แล้งที่ไฟไหม้ตอนนี้วิบากกรรมของมนุษย์จริงๆนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเราไปกันที่ไหนอีกดีพี่เอา
ค่ะ
เดี๋ยวนะเอาจีนก่อนไหมอืม
คือสัพเพเหระที่เปิดเมื่อเช้านี่นะคะก่อนที่จะเอาเรื่องหลักคือเรื่องวิเคราะห์เรื่องจีนกับเกาหลีกับไต้หวันเนี่ยนะคะ
อ่ะ อ่ะฮะ
ตอนนี้ก็มีการปล่อยข่าวเรื่องยูเครนยังไม่จบบอกเกาหลีเหนือเนี่ยจะส่งทหารแสนคนทหารที่เป็นผ่านการฝึกอย่างดีจะไปรบที่ยูเครน
เออผมเห็น ใช่ใช่ ครับครับใช่ใช่เกาหลีเหนือจะส่ง
นะคะ มีเรื่อง
ทหารแสนคนไปรบยูเครนอันนี้ฟังแล้วก็อึ้งอยู่พี่บุญรัตน์ <laughs> เอาจริงเหรอมันไม่เอาจริงดิอืม
คือที่เป็นเรื่องใหญ่นี่นะคะเขาวิเคราะห์เรื่องแผนการรบของจีนไม่ใช่แผนการรบนะคะแล้วก็ผลตามมาคือการที่จีนไปซ้อมรบ
ฮะ ครับครับ
นะคะติดต่อกันมานานมากที่บอกจะซ้อมรบถึง1 เดือนเนี่ยนะคะ
อือหือ
ยิงกระสุนจริงไปจากยังพื้นที่ยุทธศาสตร์ของไต้หวัน
ครับ
จุดที่เป็นคล้ายๆเสมือนหนึ่งคือปิดล้อมเมืองท่า
ฮะ
ปิดล้อมที่เป็นที่ตั้งกองกำลังทหารของไต้หวัน
อืมอืม
แล้วก็มี สามารถสกัดนะครับปิดล้อมไม่ให้เครื่องบินพาณิชย์เครื่องบินทหารจากข้างนอกเนี่ยเข้าไปที่ไต้หวัน
อือหือ ฮะ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ ที่อเมริกาจะส่งหมายถึงสามารถส่งเรือรบส่งเครื่องบินจากเกาะโอกินาวาไปช่วยไต้หวันถ้าหากเกิดสงครามหรือเกิดการปะทะเนี่ยนะคะ
อืม ฮะฮะฮะ
ก็ไปไม่ได้
ครับ
เขาบอกเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ของจีนมากเลยที่ทุกคนนึกไม่ถึงคือไม่จำเป็นต้องไปบุกยึดไต้หวันแค่ควบคุมเส้นทางการเข้าออกคือปิดล้อมทุกด้าน
ฮะ อืม
เท่านี้ก็เห็นแล้วว่าไต้หวันตาย
โอ้
เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะฝ่าวงล้อมเข้าไปได้เลย
อืมอืม
นะคะบอกเป็นยุทธศาสตร์สำคัญมากเลยแล้วก็6ยุทธศาสตร์สำคัญที่จีนมองว่าจำเป็นที่ต้องปิดล้อมไต้หวันไงคะ
ฮะ
ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ
ครับ
จำกัดเส้นทางเข้าออกของเรือของเครื่องบินพลเรือนนะคะ
ฮะฮะ
แล้วก็เรื่องของ คือที่ดีที่สุดไม่ใช่ที่ดีที่สุด
อืม
คือแผนรบที่ดีที่สุดก็คือการที่สกัดไม่ให้อเมริกาส่งเรือรบส่งเครื่องบินรบไป
อืมอืม
ช่วยไต้หวันในกรณีที่ หากเกิดการปะทะกันขึ้นมาได้
ฮ่าดังนั้นตอนนี้คือตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาซ้อมรบหลังจากที่คุณแนนซี่เพโลซีเดินทางออกจากไต้หวันแล้วจีนก็ซ้อมรบ
คือเพโลซี่นี่ต้องพูดเลยนะคะเธอเหมือนกระดาษใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอ่ะ
โอ้ แปลว่าอะไร
จุดชนวนไต้หวันปั๊บหลังจากนั้น
เออไปแล้ว
เธออย่าลืมเธอแค่เป็นประธานสภาผู้แทน
เออเออเออ
หลังจากนั้นเธอก็หายหน้าไปแล้วอ่ะกลับอเมริกาก็เงียบๆ
เออ ฮ่าฮ่า
ไปเยือนไต้หวันก็ไม่มีใครพบไปไหนก็ไม่มีใครพบ
เออ
เป็นคนที่เหมือนกระดาษแบบไม่อยากใช้คำแรงถูกใช้ครั้งเดียวเราทิ้งอ่ะ
เออเออเออเป็นพัดลมบ้านเรานะพี่นะพัดลมใส่หน้าอะไรแบบนี้นะแม้พัดลมจะใส่หน้าเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหรอ คือไปเกาหลีใต้ประธานาธิบดีก็ไม่พบอะไรอย่างเงี้ยเหรอก็ไปพบประธานสภาคือแน่นอนใครหลายๆคนก็อาจจะ เอาพูดกันตรงๆว่ามีส่วนในการเกรงใจจีนด้วยเพราะแนนซี่เขาไม่ใช่นักการเมืองธรรมดาเขาเป็นนักการเมืองที่เขายืนอยู่ตรงข้ามจีนแบบจีนก็ไม่ชอบหน้าเขาแล้วเขาก็ไม่ชอบหน้าจีนแต่ไหนแต่ไรมาอย่างที่เราทราบทีนี้พอออกจากไต้หวันไปจีนซ้อมรบ ได้ยินว่าคือมันจะจบแล้วแต่ว่าเขายังซ้อมต่อใช่ไหมพี่บุรัตน์คือเมื่อวานนี้ผมเช็คค่ะ
ซ้อมต่อไปเขาบอกว่าอีก1 เดือน
เออ โอ
จากเดิมบอกว่าซ้อมต่อสัก1
้
อาทิตย์
ครับครับ
ตอนนี้เห็นได้ผลแล้วไง
อ่า
การปิดล้อมทางเศรษฐกิจคือการกดดันบริษัทธุรกิจยักษ์ใหญ่ของไต้หวันที่ไปลงทุนในจีน
ครับ
ตอนนี้ฉันตัดสัมพันธ์กับความมั่นคงด้านการทหารกับสหรัฐเป็นเรื่องปกติ
อือฮึ
แต่การกดดันเศรษฐกิจและการให้โชว์ให้เห็นว่าฉันสามารถล้อมไต้หวันโดยไม่ต้องบุกยึดไต้หวันเนี่ย
อ่า ฮะ
แค่นี้ก็ทำให้แบบชาวไต้หวันคิดได้อะ
อืมอืมอืม
ที่ตอนนี้เริ่มมีกระแสเดินขบวนต่อต้านไช่อิงเหวินมากขึ้นมากขึ้น
ใช่ใช่ ใช่
นะคะว่าคุณจะทำสงครามกับใคร
ฮะ เออ
นะคะ
ฮะฮะ
แล้วตอนนี้ที่บอกว่าน่าจับตามองคืออเมริกาเองก็เริ่มใช้นโยบายปิดล้อมจีนเหมือนกัน
อ่า
คือเดือนตุลาเนี้ยปกติ สหรัฐกับอินเดียจะมีการซ้อมรบร่วม
ครับ
นะคะครั้งที่18ละ
อืม ฮะ
ซ้อมรบร่วมเนี่ยจะเป็นแถวพื้นที่ที่มีชายแดนติดกับจีนที่เคยเป็นกรณีพิพาทจนเคยเกิดสงครามกันมานะคะ
ครับ ครับ
ปีนี้บอกจะซ้อมรบใหญ่มากอเมริกาบอกฉันจะต้องเตรียมพร้อมเต็มที่
อืม
สร้างสถานการณ์ให้เหมือนกับจีนกับอินเดียจะปะทะกันแล้ว
ฮะ
นะคะ
อืมอืม
ขณะเดียวกันก็ใช้อินเดียเป็นเครื่องมืออีกทีหนึ่งไปกดดัน ศรีลังกา
อืม
นะคะ
อืม
กดดันเพราะว่าในวันที่12อีกไม่กี่วันนี้ค่ะ
อืม
เรือรบจีนจะไปเทียบท่าที่เหมือนเป็นการเยือนนะคะกับศรีลังกา
ครับ ฮะ
ปรากฏบอกว่า แบบกดดันศรีลังกาจนศรีลังกาต้องขอจีนว่าให้เลื่อนการเดินทางออกการมาเทียบท่าก่อน
อืม
ทั้งที่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ครับ
บอกว่าตอนนี้ไม่พร้อมและอเมริกาก็ไปพูดเองเออเองฟิลิปปินส์ซึ่งคุณบอกว่า
อืม
แทบจะไม่รับรองบองบองที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเลยเพราะเป็นลูกเผด็จการมาโกสอะไรพวกนี้
อ่าครับ
ตอนนี้ประกาศเลยค่ะว่าเนี่ยถ้าฟิลิปปินส์เป็นอะไรจีนจะบุกมาเนี่ยอเมริกาจะช่วยฟิลิปปินส์เต็มที่
อืม
เราจะต้องอย่างงู้อย่างนี้ออกมา
อืมอืม
ตอนนี้ก็เริ่มใช้แบบโลก ใช้โลกกดดันจีนนะคะเอาเริ่มจากเอเชียก่อนนะคะว่าอย่างนี้ออกมาเพราะฉะนั้น
อืมอืม อืมอืม
ถ้ามองในแง่เรามองในแง่สื่อนะคะ
อืมอืม
จับทิศทางให้ถูกเราจะสนุกละ
อ่า
นะคะเราจะสนุกว่าอ๋อมีการช่องทางนี้ช่องทางนี้ออกมาจีนทำอย่างนี้เขาอย่างนี้อย่างนี้ออกมา
อืม ฮะ อืม
แต่คนที่เดือดร้อนคือโลกนะคะ
อืมอืม
ถ้าหากว่าปิดล้อมนู่นปิดล้อมนี่เกิดความเครียดขึ้นมาอีก
อืมอืม
สร้างสถานการณ์ว่าจีนจะมา ถ้าทำไต้หวันสำเร็จจีนจะต้องมาที่ทะเลจีนใต้ต้องมาแสดงแสนยานุภาพเนี่ยเราจะต้อง
ฮะ
มีการเตรียมพร้อมที่จะรับมืออย่างงู้อย่างนี้ออกมา
อืมอืม
เอาละค่ะสงครามเย็นอีกรอบแล้วหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
นะคะ
ซึ่งคืออเมริกาเนี่ยแน่นอนว่าการกดดันจีนหรือว่ากดดันรัสเซียในก่อนหน้านี้โดยผ่านทางนาโต้แล้วก็ผ่านทางยูเครนจนเกิดเป็นศึกยูเครนเนี่ยอย่างไรก็ตามสุดท้ายมันเกิดผลสะท้อนกลับไปที่บ้านเขาเขาก็คงต้องระวังด้วยไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อหรือภาวะขาดแคลนพลังงานต่างๆซึ่งเอาละเขาอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยเขาประสบแน่ๆถ้ามีจีนอีกเนี่ย supply chain จะถูกกระทบหนักมากเขาก็คงเตรียมรับมือโดยการที่ผ่อนปลนในบางเรื่องกำแพงภาษีอะไรก็ตาม แต่เขาลืมคิดไปไหมฮะว่าจีนเองก็มีสิทธิ์จะตอบโต้ อย่างล่าสุดผมได้ยินว่าเขาตัดไอ้สายโทรศัพท์ที่ยกหูหากันได้ หมายความว่าอเมริกาสามารถยกหูหา อย่างที่ประธานาธิบดีก็ยกหาได้
ที่เขาเรียกกันว่าค่ะค่ะโทรสายตรงค่ะ
ทหารก็ยกได้โอ้จีนไม่รับโทรศัพท์ใช่ โอ้ดังนั้นความกดดันมันจะกลับไปที่สหรัฐเองด้วยอีกส่วนหนึ่งเออดังนั้นผม
คือก่อนนั้นเนี่ยนะคะทั่วโลกอะค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาจะมีสายตรงระหว่างผู้นำ
ฮะ ครับ
ใช้กันในช่วงที่แนะนำตัวเวลาขึ้นไปเป็นผู้นำกับช่วงที่เกิดวิกฤตโลกนะคะ
อ่า ครับครับครับ
ก็จะโทรคุยกันถ้าตัดสายเนี่ยหมายถึงว่าช่องทางไม่ต้องมาคุยแล้ว
อืม อ่าใช่
ตอนนี้คือจีนใช้คำว่ากูไม่คุยกับมึง
ฮะ โอ้ยโอ้
นะคะ
เพราะแหมเพราะอืม
ต้องใช้สำนวนแบบนี้คือไม่คุย
อืมอืมอืม ฮะ
ไม่ติดต่อไม่สัมพันธ์
เออ
สารพัดไม่คือให้เห็นว่าจีนถือเรื่องไต้หวันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ซึ่ งเขาบอกมาตลอดว่าเรื่องไต้หวันกับเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเป็นเรื่องใหญ่มากคือแน่นอนในไต้หวันก็มีความคิดสองด้านคือด้านหนึ่งอยากจะเป็นเอกราชอย่างที่ทราบก็มีไช่อิงเหวินที่ชนะเลือกตั้งมาซึ่งก็เพิ่งชนะมาในประวัติศาสตร์ก็ด้านนี้ก็เพิ่งชนะมาไม่กี่ครั้งไม่นานมานี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีพรรคเก่าแก่ที่ต่อเนื่องมาจากเจียงไคเชก
ก๊กมินตั๋งนะคะ
ก๊กมินตั๋งซึ่งอันนั้นอยากจะรวมจีนเป็นจีนเดียวแต่ว่าแน่นอนเขาคิดว่าเขาคือเมืองหลวง
คือ ก๊กมินตั๋งเนี่ยเขาบอกไม่ถึงขั้นรวมจีนละเวลาผ่านไปแต่ว่าคบค้ามีสัมพันธ์นะคะ
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่เป็นศัตรูเหมือนก็ทำตัวว่าฉันก็อิสระ
ฮะ ใช
แต่ว่าฉันก็นี่มีบรรพบุรุษเดียวกัน
่ ถูกต้อง
ฮวงจุ้ยยังต้องอยู่ที่นี่ไปลงทุนที่นี่ออกมา
อ่าอ่า
แต่ใช่อิงหัวนี่คือคบอเมริกาแบบ
เออจะประกาศเอกราชอืมอืม
มองอเมริกาเป็น คือลืมบรรพบุรุษอะลืมคำพูดเพื่อตัวเองอะ
ฮะฮะ
ซึ่งก็เหมือนกับคนรุ่นใหม่ของไต้หวันที่
อ่า
แบบว่าไม่ได้มองจีนมีบรรพบุรุษเดียวกันแล้วอะไรพวกนี้ออกมานะคะ
อืมอืมอืม อืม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  แต่ตาม
แต่ว่า
มาด้วยการเดินขบวนตอนนี้ถูกไหมพี่บุญรัตน์ฮะเห็นมีประท้วงกันอยู่บ้างแล้วอืมอืมอืมในไต้หวันนะฮะอืมอืม
ค่ะ คือไต้หวันหลายประมาณ10กว่าปีมาแล้วพรรคก๊กมินตั๋งเริ่มเสื่อมมากนะคะ
อืม อ่าครับครับ
ถ้าการเลือกตั้งพวกหนึ่งก่อนนั้นเนี่ยที่ยังเคยชนะเพราะว่า พวกอดีตนายพลอะไรยังอยู่ไง
อืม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 
แต่ตอนนี้ตัดไปแล้วก็มีข่าวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเยอะมาก
อืม
แล้วคนรุ่นใหม่ไต้หวันก็อย่างที่ว่าเริ่มเหินห่าง
ฮะ
นะคะเหินห่างออกไปแต่ว่ามีนักธุรกิจที่เข้าไปลงทุนในจีนมากขึ้นมากขึ้น
ครับ อืมอืมอืม
และไปสร้างปัญหาสังคมในจีนไงคะรับ <laughs> เรื่องปัญหาเมียน้อยอะไรพวกนี้ออกมากลายเป็นปัญหาใหญ่อีกนะคะ
อ่า ครับครับครับซึ่งแหมแบบส่งออกเมียน้อยอะไรเงี้ยเหรอพี่
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็แบบเนาะเป็นสังคมควบคู่กันไปอันนี้ก็เป็นการเล่าแบบพี่บุญรัตน์นะครับเนี่ยเข้มข้นน่าดูทีนี้ขณะเดียวกันพอคนรุ่นใหม่เริ่มเหินห่างแต่เขาก็คือจะพูดถึงคนรุ่นใหม่คงต้องพูดถึงพันธมิตรชานมนะพี่Milk Tea Alliance ก็คือการรวมกันของฝั่งที่เป็นตะวันตกสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วก็ออกไปตอบโต้ ฉะกันทางโลกออนไลน์เนี่ยกับคนที่เป็นวัยรุ่นจากจีนซึ่งจากจีนเนี่ยเขาก็จะมีแนวความคิดที่ไปด้วยกันเป็นแนวความคิดชาตินิยมนะพูดตรงๆไอ้แนวความคิดสองอันนี้มันเลยปะทะกันเพราะว่าคนรุ่นใหม่แบบที่นิยมตะวันตกเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ไปรวมตัวกับฮ่องกงซึ่งแน่นอนฮ่องกงมีเรื่องที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทราบนะตั้งแต่
ค่ะ
ประท้วงร่มอะไรกันก็ตามเอาไทยก็บางส่วนไปรวมกับเขาด้วยนะพี่บุญรัตน์เนาะแล้วมีประเทศนู้นประเทศนี้พันธมิตรชานม เออแต่สุดท้ายรอบนี้เนี่ยไม่ทราบว่า ประชาชนเขาคิดอ่านอย่างไรกันบ้างเพราะพอเห็นจรวดคือแน่นอนมันมีการซ้อมรบอยู่ตลอดหมายถึงจีนก็เคยซ้อมรบก่อนหน้านี้เด็กอาจจะไม่ทันแต่ว่ารอบนี้มันแรงที่สุดพี่บุญรัตน์คือจีนซ้อมรบแรงมากแล้วยังไม่คลายเลยคือ7วันแล้วยังไม่คลายขณะที่ไต้หวันบอกว่าเดี๋ยวจะซ้อมรบตอบโต้เพื่อเป็นการตอบโต้จีนแต่ตอนนี้จะตอบโต้ยังไงเพราะจีนเขายังไม่ถอยเลยเขายังซ้อมต่อพี่บุญรัตน์โอ้
คืออย่างนี้ให้เห็นช่วงตั้งแต่ต้นปีมา
อือฮึ
ช่วงตั้งแต่ไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีและก็ปีที่แล้วจนถึงต่อเนื่องปีนี้เนี่ย
อืม
ไบเดนพยายามที่จะยั่วยุจีนตลอดเวลาในเรื่องของไต้หวัน
ครับครับ
นะคะ ตรงนั่นไอ้ตรงช่องแคบเนี่ยค่ะจะมีการซ้อมรบตลอดเวลาและจีนก็ตอบโต้ด้วยการซ้อมรบบ้างแต่ว่าใช้กระสุนหลอกบ้างแต่สหรัฐก็ให้ไต้หวันเนี่ยทำแล้วก็จะออกข่าวยั่วยุตลอดว่าจีนเตรียมอย่างงู้อย่างนี้ออกมา
อ่า ครับ ฮะ
แล้วมารุนแรงอย่างตอนเรื่องของเพโลซี่อย่างที่บอกใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยนะคะ
อืม
จีนก็แสดงให้เห็นเลยฉันไม่ต้องบุกไต้หวัน
ครับ อ่า
เหมือนกับตอนฮ่องกงเนี่ยกำลังจะดูพัฒนาการ
ล้อมไว้อืมอืม ครับ
คือเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเคยบอกว่า50 ปีค่อยมา
ว่ากันอืมอืมอืม
รวม จีนฮ่องกงเป็นของจีนโดยสันติ
ครับครับครับ
แต่ว่า25 ปีความที่อเมริกาไปหนุนไงอย่างที่ในไทยก็มี
อืมอืม
ไปเลี้ยงเด็กสร้างเด็กกลุ่มรุ่นใหม่ให้ต่อต้านจีน
โอเด็กปั้นเด็กปั้น
จนกระทั่งมีการเดินขบวนใหญ่จนกระทั่งจะแยกอย่างนู้นอย่างนี้จนจีนสามารถเข้าไป
อืม
เอาไปครอบครองไปปกครอง
อืมอืม
ฮ่องกงโดยไม่ต้องใช้กำลังทหาร
ห้าห้าห้า
แต่เพียงว่าคนรุ่นใหม่ไปสร้างทำลายบ้านเมืองทำลายฮ่องกงจนกระทั่งคนฮ่องกงอยู่ไม่ได้
เออ ห้าห้าติดคุกกันละนาวะพี่อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าไต้หวันอย่างนี้คือไม่ได้ใช้กำลังเลยแถมเอาฮ่องกงกลับมาเป็นของจีนเร็วกว่ากำหนดด้วยซ้ำไป
25 ปีใช่เร็วขึ้นครึ่งหนึ่งเลย
ผลจากการกระทำของคนฮ่องกงรุ่นใหม่นี้เอง
อืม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 
นะคะ นี่เหมือนกันค่ะไต้หวัน
อืม
คนไต้หวันรุ่นใหม่อย่าลืมมีทั้งสองฝักสามฝ่ายอะไรพวกนี้
อืม
มีทั้งบอกว่าอยากจะรวมจีนหรือว่าจะอยู่กันอย่างเนี้ย
อืม
ต่างคนต่างอยู่แต่เป็นมิตรกัน
ครับ
รูปแบบนี้เนี่ยคนชอบมากนะคะหรือไม่ก็บอกว่าฉันมองจีนเป็นศัตรูเลยแบบที่อีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่อืม อยากให้เป็นอืม
นะคะเพราะฉะนั้น การที่
อืม
จีนทำอย่างนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าทำให้ชาวไต้หวันเริ่มตื่นตัวเริ่มคิดแล้วจะทำยังไงออกมา
อืมอืมอืม
แล้วถ้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก่อความรุนแรงขึ้นมาระวังเป็นเหมือนฮ่องกง
ห้าห้า
คุณทำลายตัวเอง
อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการพวกนี้เราต้องจับตามองแม้อะไรจะเป็นถือว่านิดๆเนี่ยแต่เป็นพัฒนาการที่สำคัญอย่าลืมว่าเรื่องไต้หวันเนี่ยเราถูกปิดหูปิดตามานาน
อืม
นะคะว่า
อืมอืมอืม
มัวแต่พูดถึงไต้หวันกับนโยบายผูกสัมพันธ์กับอเมริกา
อืมอืม
แล้วจนเกิดเรื่องเราถึงรู้ว่าอ๋อยังมีชาวไต้หวันพวกก๊กมินตั๋งเก่าที่เขาย
โอ้ยังอยู่สิฮะใชั
งต้องการที่จะ
่ ใช่ใช่
ไปหาแผ่นดินแม่
เออเลือกตั้งก็
นะคะ
ไม่ได้ชนะแบบเกินครึ่งคือชนะเลือกตั้งแต่ไม่ได้ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะไรทิ้งห่างลำลอยลำอะไรไปไม่ใช่ขนาดนั้นอืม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 แต่เอาล่ะเขาก็ชนะมาด้วยกติกาทีนี้ตอนนี้ใช่อิงเหวินเองผมว่าต้องตั้งสติเยอะเลยอ่ะผมก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แอบเชียร์เอาให้กำลังใจเธอในฐานะที่เธอเป็นประเทศเล็กๆกับพี่บุญรัตน์เออในขณะเดียวกันจีน
ไม่อย่าใช้คำว่าประเทศเล็กๆเดี๋ยวจะโดนประท้วง
อ๋ออ๋อลืมขอโทษ
ฉันเป็นเกาะฉันเป็นเกาะ
เขตเศรษฐกิจเออเขตเศรษฐกิจใช่ใช่
เกาะอิสระ นะคะ
ยกขอถอนประเทศนี้พูดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ใช่ประเทศจริงๆคือมีคนถามผมว่าจีนเขาลุกน่านน้ำไต้หวันผมก็ตอบว่ามันไม่มีน่านน้ำไต้หวันนะเพราะว่าไต้หวันเป็นของจีนเอออันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าโลกเขาก็ยอมรับแบบนี้ประเทศไทยก็ยอมรับแบบนี้
คือ วิธีการแทรกซึมความคิดเนี่ยนะคะในอเมริกาเขาทำกับเอเชียเยอะมาก
จีนเดียว อืม ครับ
นะคะ
ครับ
เราก็ไม่ได้เป็นข่าวอย่างเช่นเราเรียกทะเลจีนตะวันออก
อืม
ทะเลจีนใต้ อเมริกาในหนังสือตำราเขาเปลี่ยนไปเลยเป็นทะเลตะวันออกทะเลใต้
ใช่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 
เพื่อไม่ให้มีคำว่าจีนอยู่
เออเนมเนมอืม
ปัญหาจีนที่พาด กับหมู่เรื่องหมู่เกาะที่
ฮะ
ญี่ปุ่นเอาไปตอนช่วงสงครามโลกที่สอง
ครับ
ทะเลตะวันออกอเมริกาบอกใช้ทะเลตะวันออก
อืมอืมอืม
เหมือนกับทวีปเอเชียเดี๋ยวนี้พยายามไม่พูดเพราะถ้าพูดทวีปเอเชียไม่มีอเมริกาเขาก็เปลี่ยนไปใช้อินโดแปซิฟิก
อ่าอ่า อินโดแปซิฟิกเออเออเออ
เหมือนกับว่า เอเชียเนี่ยจะโดนหายไปแล้วโดนกลืนไป
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เรื่องของภาษาที่ใช้ที่บอกว่ารุกล้ำช่องแคบไต้หวันเพราะนี่เป็นของไต้หวันไงช่องแคบไต้หวันนะเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อมาเพื่อให้คนแบบนี่ไงช่องแคบไต้หวันไง
เออเออเป็นเราเป็นพวกเดียวกันอืม อ่า ฮ่าฮ่า อ่าอ่า <laughs> ไม่ใช่ช่องแคบจีน
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะคือต้องตามอยู่เยอะแล้วเขาก็ตำราเขาก็พยายามอย่างเนี้ย
ใช่ใช่ เอออ่ะ
จีนมีปัญหากับเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนคือสามเส้ากันเพราะด้านนั้นอยู่แถวนั้นน่ะ
ใช่ใช่
ก็จะตัดอะไรที่มีคำว่าจีนจะตัดออกหมดเลย
อ่าอันเนี้ยมันทำให้เวลาที่เราเอ่ยออกมาเนี่ยมันคือการยอมรับสถานภาพนั้นๆไปในไกลๆแล้วมันทำให้เกิดมันเกิดอันดับหนึ่งในใจอ่ะพี่เหมือนกับว่าเราพูดช่องแคบไต้หวันเราพูดอินโดแปซิฟิกเราไม่พูดเอเชียปุ๊บมันก็จะถูกเราก็จะถูก
นะคะ ค่ะ
ดึงตัวเราเนี่ยให้ไปกรุ๊ป
กลืนไปทันที
ไปถูก in-group อ่ะไปอยู่ในพวกกลุ่มเหล่านั้นซึ่งอันเนี้ยเป็นศาสตร์ของภาษาซึ่งแน่นอนพี่บุญรัตน์เชี่ยวชาญดีเราก็จะคอยเตือนกันไว้ว่ามันเป็นการครอบงำด้วยอิทธิพลของสื่อเราก็ต้องตั้งหลักตั้งสติกันพอสมควรทีนี้เราต้องมองอะไรต่อไปสำหรับไต้หวันพี่คือแน่นอนว่าเศรษฐกิจมีปัญหาด้วยเพราะว่าคือจีนก็ยกเลิกการนำเข้าเป็นพันๆรายการก็แน่นอน SME ต่างๆที่มีผลกับฐานเสียงของไช่อิงเหวินด้วยคือจีนก็ยิงแม่นยิงไปที่ฐานเสียงด้วยที่เป็น SME ในกลุ่มบางเขตในขณะเดียวกันส่งทรายก็ได้ยินว่าจะมีปัญหาทรายเนี่ยมันคือซิลิคอนไอเอาทรายออกมาเหลือเป็นเล็กๆเล็กจิ๋วๆ
ค่ะค่ะ
แล้วกลายเป็น rare earth
ที่มาใช้ในเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะคะ
ใช้ ใช่ใช้ทำชิปนี่แหละใช่ครับพี่ดังนั้นถ้าตัดมือตัดเท้าเนี่ยโอ้ยไต้หวันจะลำบากเพราะจริงๆแล้วเขาพึ่งจีนในการได้วัตถุดิบหรือในการส่งออกเนี่ยเกือบทั้งหมดนะพี่บุญรัตน์ฮะยกเว้นเรื่องชิปเอาล่ะเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกประเทศเขตหนึ่งแหมประเทศอีกแล้วเป็นเขตหนึ่งอืมอืมอืม
คือไต้หวันกับจีนเนี่ยเขาก็แข่งกันในเรื่องยุทธศาสตร์ของซุนวูต่างคนต่างรู้ว่าเพราะรบกันมานานนั้นสมัยเกียรติไทเจ๊ก
โอ้จีนด้วยกันอ้าวโอ้โอ้
ออกมา นโยบายคบมิตรแดนใกล้ดีกว่า สร้างศัตรูแดนใกล้ไปคบมิตรแดนไกลเนี่ยไต้หวันลืมในเรื่องนี้
โอ้โอ้ คมคาย
ไต้หวันลืมในเรื่องนี้นะคะ
ไฟไกลเออน้ำทานไกล
ไปไกลแล้วคิดว่าถ้าเกิดเรื่องขนาดโอกินาว่ายังไม่สามารถฝ่าการ
ช่วยได้เออ
ซ้อมยิงด้วยกระสุนจริงได้
เออ
อเมริกาคือก่อนนั้นเอาโอกินาว่าเพื่อที่จะมาป้องกันไต้หวัน นะคะ
ครับครับครับ
ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้
ครับ
เพราะว่าตัวเองก็ไม่กล้าเหมือนกันถ้าจะปะทะกันจริงๆออกมามันจะลามใหญ่นะคะ
อ่า ครับ น้ำน้ำ
งั้นเราจะเห็
อือฮึ
นกระจุกข่าวอย่างที่บอกอะค่ะ
อืมอืม
ไปกดดันอินเดียที่เราจะซ้อมรบใหญ่แล้วตอนนี้ในเดือนตุลานะคะที่ตรงชายแดนจีนเลย
อ่า
นะคะ
อ่า
ไปกดดันผ่านศรีลังกาด้วยเรือรบจีนห้ามมาอยู่แถวนี้นะอะไรในอย่างนี้ออกมานะคะคือเริ่มสร้างวงล้อมมาบอกฟิลิปปินส์เลยฉันจะช่วยคุณเต็มที่นะอย่างนี้ออกมา
อ่า อ่าอ่าอ่า แม่ ฮ่าฮ่า
เริ่มขยายวงล้อมไปเรื่อยๆออกมา
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นการแต่มันไกลไง
ฮ่าเออ
น้ำไกลไม่สามารถดับไฟใกล้ได้ไง
แม่พี่บุญรัตน์ผมกำลังเขียนอยู่ว่าผมกำลังจะพูดพี่บุญรัตน์อ่านใจผมออกมีพลังจิตน้ำอยู่ไกลอะมันไม่อาบดับไฟใกล้ดังนั้นคุณคือประเทศคุณติดกันกับเมืองของคุณเนี่ยไม่ได้บอกว่าเขาเป็นประเทศบอกว่าเขาเป็นเกาะแต่ว่าที่ติดกันเนี่ยมองไปเห็นจีนแล้วหน้าตาเขาคล้ายกันคือไม่ได้บอกว่าจะต้องเข้าข้างจีนแล้วไปเกลียดสหรัฐแต่ว่าไม่ควรจะสร้างศัตรูที่มันอยู่ติดกันแค่นี้แล้วเขาเป็นยักษ์ใหญ่ไปพี่อันนี้ก็พูดกันแบบ common นะเขาเรียกอะไร common sense อะคือไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ค่ะสามัญสำนึกค่ะ
สามัญสำนึกใช่ใช่โอ้น้ำที่อยู่ไกลไม่อาจดับไฟใกล้เออมิตรของคุณที่คุณบอกว่าเป็นมิตรแต่มันอยู่เขาก็อยู่ไกลเหลือเกินเนี่ยเขาจะมาช่วยคุณทันไหมเวลาที่ไฟมันไหม้อยู่ตรงเนี้ยโอ้อันนี้จะบอกว่าน้ำที่อยู่ไกลไม่อาจดับไฟใกล้เนาะโอ้เรากลับมาที่อินเดียพี่เวลาพูดถึงอินเดียแล้วอินเดียเป็นไงบ้างพี่
ก็อย่างที่บอกอินเดียคือเขาจะใช้อินเดียมาเป็นตัวคาน
อืมอืมอืม
นะคะ ก็ยังเอาเรื่องซ้อมรบมานะคะอินเดียก็อย่างที่บอกอินเดียเนี่ยใช้นโยบายคือคบมิตรหมดเลย
ฮะ ฮะ ฮะ
นะคะ
ฮะ
ฉันสนิทกับกลุ่มบริกส์กลุ่มบริกส์ก็คือมีรัสเซียมีจีนมี
อืมอืม ใช่ ครับ
แอฟริกาใต้มีบราซิลนะคะ5 ประเทศออกมารัสเซียด้วยออกมานะคะจาก5ทวีป
อ่า ครับ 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 ฮะ
ขณะเดียวกันเขาก็เป็นกลุ่มควอดกับอเมริกา
อ่า
กลุ่มควอดคือจตุภาคีควอดหนึ่งควอดหนึ่งคือ มีอเมริกามีออสเตรเลียมีอินเดียมีญี่ปุ่นแล้วตอนนี้มีควอดสองควอดสองคือตะวันออกกลางก็มีสหรัฐมีอินเดียด้วยนะครับพยายามดึงอินเดียเข้ามาเกี่ยวหมด
อืมอืมอืม ครับ อ่า อือฮึ อืมอืม
แล้วก็มีUAE สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อะไรพวกนี้ออกมานะคะ
อืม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 
คือเขาพยายามสร้างกลุ่มอเมริกาสร้างกลุ่มพันธมิตรทหารเป็นกลุ่มย่อยไม่ต้องเอากลุ่มใหญ่เหมือนซีโต้สมัยก่อน
อืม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 
นะคะ เอาเป็นกลุ่มเนี้ยจตุภาคีอย่างเนี้ยที่นู่นที่นี่ออกมานะคะ
อืม อืมอืม
งั้นอินเดียจะเป็นตัวเชื่อมประสานคือครบทั้งทุกฝ่าย
อืม
อยากบอกว่าจับปลาสองมือก็ไม่ใช่นโยบายเขาทำไมเขาต้องเป็นศัตรูกับจีนทำไมต้องเป็นศัตรูกับอเมริกาล่ะ
อืม
เขาคบทุกฝ่ายได้เพราะฉะนั้น
ฮ่า
อินเดียจะเป็นตัวคาน นะคะอินเดียเนี่ยนโยบายของอินเดียต่อไปนี้เนี่ย
อืม ครับ
คือทุกคนจะต้องเข้าหาอินเดียมากเพราะเป็นประเทศใหญ่
อืม
ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยอินเดียจะแซงหน้าจีนในเรื่องจำนวนประชากร
ประชาชนประชากร
นะคะเพราะฉะนั้นต้องจับตามองเขาแล้วเขามองในรูปใหม่ไงเขาบอกว่าเขาไม่คุมกำเนิด
โอ้ ฮะ
เพราะว่าอีก20 ปีข้างหน้า ประชากรรุ่นใหม่ที่เขาไม่คุมกำเนิดนี่คือพลังของอินเดียในเรื่องมีคนหนุ่มสาว
ฮ่า
จีนเนี่ยตอนนี้คุมกำเนิดหมายถึงว่าก่อนที่จะมาเปิดกว้างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
อืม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 
กลายเป็นเหลือแต่คนแก่ไง
ฮ่าฮ่าอันนี้มีปัญหาอืม
ใช่ไหมแต่อินเดียบอกฉันไม่คุมกำเนิดเพราะฉันจะมีพลังคนรุ่นใหม่ขึ้นมา
ครับ เออฮ่าฮ่าอ๋อก็จะเกิดหนุ่มสาว
ฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องจับตามองอินเดียนะคะ
อืมอืมอืม
ขณะเดียวกันเนี่ยช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องยิงกันอีกแล้วยิวปาเลสไตน์
อ่าพี่บุญรัตน์
เป็นข่าวเกิดขึ้นตลอดแต่เราจะเกิดความเทียบขึ้นมาได้ละ
อืมอืมอืม
ยิงแล้วก็มีการหยุดยิงแต่คนก็ตายไปแล้วไง
ใช
แล้วหยุด่ยิงก็หยุดยิงได้ไม่เท่าไหร่ก็ยิงกันอีก
อืมอืมอืม
คือเป็นปัญหาเรื้อรังเป็นร้อยปีหรือบางคนสมัยพระเจ้าสร้างโลกที่ปัญหาลูกเมียหลวงลูกเมียน้อยเอาเองกันว่าไปนะคะ
เออ ฮ่าฮ่า
จะอยู่กันไม่ได้อย่างนี้ออกมา
อืม
แต่ให้เห็นเลยว่าอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ไม่กล้ามีบทบาท
ครับ
นะคะ
ครับ
ให้อียิปต์เป็นตัวประสานเรื่องการหยุดยิงพยายามจะดันอียิปต์กลับขึ้นมาในเรื่องของ
อ่า
ความขัดแย้งในภูมิภาคนั้น
อืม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 
นะคะ เราเริ่มมองพัฒนาการคือหยุดยิงก็แค่นั้นน่ะแล้วก็หมดไปเราทำข่าวมาเกือบ50ปีเดี๋ยวก็ยิงสงครามใหญ่3ปีสงครามใหญ่5ปี3ปีสงครามย่อย5ปีสงครามใหญ่คือสูตรวันนี้เห็นบ่อยมากเลยเดี๋ยวก็ปะทุขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็ปะทุขึ้นมาอีก
อืม อ่า ครับ
แก้ปัญหาไม่ตก
เฮ้อ
คือเลี้ยงเขาเรียกว่าเลี้ยงสงครามหล่อเลี้ยงสงครามไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
ครับซึ่งรอบนี้คือเกิดขึ้นศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คืออิสราเอลยิวเนี่ยยิงจรวดไปที่ตึกทีนี้ตึกตรงนั้นมันก็มีผู้มีคนอยู่นะแต่เขาก็บอกว่าเป็นที่กบดานแต่ว่ามันก็มีคนอยู่ตรงนั้นตั้งเยอะตายไปตั้ง
อ้างทุกทีที่กบดาน
ที่กบดานทุกพูดทุกทีก็ตายไปรายกันข่าวบอก40กว่าคนแล้วก็มีเด็กอยู่เป็นสิบสิบคนนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยปาเลสไตน์ก็ยิงกลับไปซึ่งก่อนหน้านั้นปาเลสไตน์ก็ยิง ไปที่อิสราเอลจากฉนวนกาซาเราก็ทราบก็เห็นอาร์โดมรอบนี้ก็มีอาร์โดมยิงมาปะทะบนอากาศเป็นโอ้โหยังกับพลุแต่มันไม่ใช่พลุนะมันคือจรวดที่มีระเบิดติดอยู่บนหัวดังนั้นก็ตายกันอุตลุดเออก็ประกาศหยุดยิงภายใน2-3 วันเท่านั้นแต่พี่บุรัตน์มองว่าก็เดี๋ยวก็กลับไปยิงกันอีกแล้วมันเป็นการเลี้ยงไข้สงคราม
คือมันไม่ได้ถาวรไงแล้วกลัวแบบปัญหาจีนไต้หวันเนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงแบบนี้ไง
ฮะ ฮะอ๋อ ฮะฮะฮะ
หล่อเลี้ยงสงครามไงเพื่อขายอาวุธ
อืมโอ
วันนี้เพิ่งประกาศขายอาวุธให้ยูเครนอีก1,000
้
ล้านแล้วนะคะแรกๆกระมิดกระเมียนแบบว่าทีละ 300-400 นะคะล้านดอลลาร์ขายเป็นงวดๆไป
อืม ฮะ ครับครับ
ครั้งนี้1,000 ล้านดอลลาร์ทันทีขึ้นมา
ฮะฮะ
นะคะคือหล่อเลี้ยงจุดปะทะต่างๆเราเห็นแล้วเพื่อที่จะขายอาวุธ
อืมอืม อืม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 แต่พอเห็นรบกันแบบนี้นะพี่บุญรัตน์คือแต่ละประเทศก็ต้องคิดอ่ะคือก็ต้องเอาพูดกันตรงๆนะก็ต้องซื้อคือมันเหมือนการเป็นการ create demand คือเหมือนทำให้เห็นว่าเฮ้ยอาวุธมันเป็นสิ่งจำเป็นซึ่งถามว่ามันจำเป็นต่อเมื่อมันมีการรบกันเกิดขึ้น ดังนั้นมันก็เลยต้องมีการรบเดี๋ยวพี่บุญรัตน์ถ้าไม่มีการรบอาวุธจะจำเป็นได้ยังไง
ก็เหมือนสมัยก่อนจำได้ไหม
เราเอง ก็ต้องรบเราเองก็ต้องซื้ออืมอืมอืม
เราเถียงกันเรื่องซื้อเรือดำน้ำไง
อ่า
พี่ก็บอกว่าทำไมเราต้องมีเรือดำน้ำในเมื่อภูมิภาคอาเซียนเราเป็นมิตรกัน
ใช่พี่บุญรัตน์วาดก็เป็นคน
แต่ว่ามีประเทศบางประเทศเริ่มซื้อปั๊บก็ต้องซื้อตามบ้างเดี๋ยวปะทะไงเรือดำน้ำกลายเป็นสิ่งจำเป็น
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ทั้งที่เดิมๆไม่มีเขาบอกอ้าวเรามีเขตพิพาทด้านฟ้าไอ้ด้านน้ำไง
ไม่ต้องจำเป็น ถูกครับใช่คือว่าเนี่ยจัดคือเราก็จัดเราเป็นสื่อกันมานานใช่ไหมพี่รันเราก็จำได้ว่าเฮ้ยทางอ่าวไทยนี่มันตื้นนะเรือมันดำไม่มิดน้ำ <laughs> คือหมายถึงว่ามันดำไม่ได้ <laughs> มันตื้นเรามองจากข้างบนนู้นเราก็เห็นเรือดำน้ำอยู่ข้างล่างเราน้ำเราใสด้วยตื้นด้วยคือว่าก็จัดรายการอยู่เราก็ได้ข้อมูลอะไรแบบนี้แต่แน่นอนล่ะว่าขยับออกไปเนี่ยมันก็ดำได้ล่ะแต่ประเด็นที่พี่บุญรัตน์พูดสำคัญมากคือ ถ้าคนอื่นเขามีแล้วเราไม่มีอ่ะมันจะเป็นอันตรายตกอยู่กับเราดังนั้นเราก็ต้องมีเพื่อจะคือมีอาวุธเพื่อจะไม่ใช้อาวุธคือมีแสงยานุภาพเพื่อจะไม่ใช้มันแต่ว่าเพื่อจะให้คนรู้ว่า
แต่เขาสามารถสร้างสถานการณ์ให้ไงเพื่อให้เราจำเป็นต้องมีไง
เออ ต้องมี <laughs> ต้องมีของมันต้องมีใช่ไหมพี่บุญรัตน์
จำได้ว่าตอนนั้นกำลังเถียงกันมีไม่มีปั๊บก็บอกว่าพม่าซื้อเรือดำน้ำ
ใช่ใช่
เอ้าพม่ามีเรือดำน้ำเราต้องมีสิ
เออ รอบบ้านเรามีหมดเลยพี่บุญรัตน์แล้วเราจะไม่ดำได้ยังไงคนอื่นเขาดำกันหมดเราก็ต้องดำด้วยสิถูกไหมอันนี้ก็พูดกันตรงๆไม่ได้
พม่าก็บอกว่าใคร เตรียมซื้อเนี่ยเขาถึงต้องซื้ออ้าว
common sense เออ
ต้องลงคนที่อยู่ตรงกลางที่กระสุนเนี่ยแหละค่ะ
เออเออ
คือยิ้มตลอดนะคะ
ฮะ ฮะ
คอยสร้างใช้สงครามหล่อเลี้ยงสงครามนี่แหละค่ะ
เออเออส่วนเอาล่ะในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องดำเนินไปทีนี้ความที่เขาเป็นพี่เบิ้มตอนนี้ศึกของพี่เบิ้มคือตอนนี้ดูเหมือนสงครามเย็นที่มันเคยเกิด proxy war ที่เราเคยพูดกันเนี่ย มันไม่ได้เป็น proxy มันไม่ได้เป็นสงครามตัวแทนและพี่วิรัตเขาเปิดหน้าเล่นกันค่อนข้างจะชัดเจนคือแน่นอนการที่ ยูเครนเนี่ยอาจจะมองยูเครนกับรัสเซียแต่คนก็เห็นว่านาโตและก็อเมริกาเนี่ยอยู่เบื้องหลังแบบชิดดันหลังแบบใกล้ชิดเลยส่วนจีนเนี่ยไต้หวันก็ใช่ล่ะแต่ก็เห็นชัดว่าโอ้แนนซี่เพโลซีเบอร์3ไม่ใหญ่มากหรอกแต่ก็มีบทบาทสำคัญในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นอเมริกากับจีนเนี่ย เรียกว่าเปิดหน้าเล่นกันเลยพี่ดูแล้วยุคใหม่เนี่ย มันน่ากลัวกว่าไหมพี่บุญรัตน์มองอเมริกายังไงบ้างอืม
น่ากลัวกว่าเพราะว่าเปิดหน้าเล่นตั้งแต่ยุคทรัมป์แต่ตอนนั้นผ่านบริษัทไงหัวเว่ยบ้างบริษัทอะไรพวกนี้บ้าง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่า
จับลูกสาวเขาเป็นตัวประกันแคนาดาจนกระทั่งจีนกับแคนาดามีเรื่องกันแล้วเนี่ยก็ปล่อยเฉยๆซะอย่างนั้น
ใช่ใช่ ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
นะคะเพราะฉะนั้น เปิดหน้าเล่นผ่านตัวแทน
อืมอืมอืมฮ่าฮ่าอืม
นะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้มันลุกลามบานปลายไปเวลาเป็นการอ้าวแคนาดาเปิดหน้าเล่นกับจีนจีนตอบโต้ไปกลายเป็นแคนาดากับจีนไปเลย
อืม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 ฮ่า
นะคะ ค่ะ
โอ้พี่บุญรัตน์ครับวันนี้เข้มข้นเช่นเดียวกันเอาเหลือเวลาสักนาทีหนึ่งก่อนที่ผมจะมีคลิปเปิดท้าย 2-3 นาทีพี่บุญรัตน์อยากขมวดวันนี้ว่ายังไงบ้างให้คนจับตามองอะไรต่อครับพี่บุญรัตน์สักนาทีหนึ่งครับ
คือพี่เริ่มจับตามองว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องของยุทธศาสตร์การทหารเรื่องข่าวที่ต้องตามทั้งที่เราเบื่อคือข่าวความขัดแย้งแต่เราไม่สามารถพลาดได้
ครับ
เพียงแต่เราพยายามมองในมุมอื่นบ้างว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่รบโดยตรงแบบยูเครน
อ่าอืม
แล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวแทนแบบเรื่องไต้หวัน
ครับครับ
เพียงแต่ว่ายุทธศาสตร์ยังไงกดดันกันทางในเชิงยุทธศาสตร์นั่นคือการศึกษาอย่างจริงจัง
ครับผม
แล้วพี่ตอนนี้นั่งอ่านซุนวูอยู่นะ
<laughs> เมื่อกี้เลยพูดขึ้นมาจับได้แล้วขอบคุณมากครับพี่บุญรัตน์ครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ